อืมเยอะเด้ มึงเด้ มามาโบกมาตา กามาโบกมาตาแขวงใส่สมบูรณ์มึงได้ทุกคน ผักโบกมากินก็ ใส่แกงป่าได้
ตุ้งตึงเนาะ เอามากิน
ผู้เจ้ากินก่อน
ไปละ จนเมื่อยจะไปกินน้ำ จืนจืน ซื้อขนมมาต้อนหลานทุกคน หลานอยู่หน้ากับแม่กับแม่ มาได้แล้ว ขอบใจปะมาได้ไหม ขอบใจได้อีสาว มาได้ไหม มาได้ไหม เอ้า มันก็มาได้เลยเธอหน้าน่ะ มาได้ไหม ใจได้เช้า มานะ มานะ มาได้ เอามันกินซะ เอา หอมแก้มกันซะ ลักอายเลยนะจะเบาอยู่ที่นี่นะ หอมแก้มกันซะ เอาหอมแก้มกัน ที่นี่นะจะเบาเลยทำไมเห็นยังกองขึ้นมาแล้วลักอายบ่กล้าเบา ลูกเอ้ยพิมพ์นะลูกเอ้ยผู้หาว่าว่าเอ้ยหาว่าโสดลูกติดเด้อนะคนนี้แหละ พูดเลยเด้อสิมาเป็นพอเนาะพูดเลยเด้ มื้อนี้มาหน้าดงได้ทุกคนมื้อนี้นะ มื้อนี้มาหน้าดงนะมามาเบิ่งโซนมัน โซนตะมันอีพ่อหน่อยนี่นะ นะ <coughs> น้ำมันมันตัวแห้งแล้วเกี่ยวเอาไปขายเนาะได้หลายเป่าเติบ ทั้งโซนมันโซนพักพร้อม นะมันตัวก้นมันโหมันเยอะไปเลยเลย สมดินบดีเลย ปะเฮา ป้าเฮาไปเบิ่งเขาพอตึกป่าก่อนเนาะตึกป่ามากินง่าย อยู่หนองนี่พูนนะ แม่ก็ย่าเลยบ่
ไม่เหรอ
มันก็ลงไหมจ๊ะ
อืม
เออ
ขอ
นี่คือฮันตัวยกอันนั้นนั้น ควาง ควางกลมไหมแล้วก็จกเอา
อืม
มีอยู่นะพ่อ สูนอยู่บ่
นี่มันปูนลงบุญ โอ้ปวด
โอ้ย
อีกเลย
อ่าน ไปดูปักเลย
น้อยคิดหน่อยแน่
ไปดูชิดมืออีโพเลย
โลปโค อ่านบนปลายเดิน
สูตรละสาม
นู่นเลยขอให้อยู่นี่
อืม เยอะบ่พ่อ
อืม
เยอะเติบ เอาละ อืมเยอะเด้ ยังอยู่บ่
หัวปลาโคไหลเนาะ ถ้าเอาขาตีมือโอ้ยกูดู รู้เลี้ยวบ้าน ก็เอาได้เดี๋ยวเลย
เอาได้บัดนี้ <laughs> ปลาเลื่อนแล้ว บอลเลย ป่าไปเลยดิ
เอาไม่ได้หรอกเลย
กำสกิตุ่มกับไรป่ะ
กับกับก็ตีนเลยเด้
เฮ็ด ติดกำติดปะตีนเลย
ได้ได้บ่ไง
ไม่ได้ต้องเอา
เป็นคน
ได้สื่อ
จังก็ตัดพอตี
ฟังกลุ่ม
ห่วงอยู่ตรงนี้เด้อ อืม
เออลิ้นอยู่ฮะ นั่งบนโคตร เข้ามาหอมกองนะ กองเซ่ก็มากเลยสองคน ฮะ ได้บ่ ป่าพี่เลิก
ขาว
กับข่าวธรรมชาติ
ขาวมันนี่
ปลาขาวปลาสูตรนะ ไปหาบอลมีไหมเนาะคว้างไปเลยนะบ่ถึกโอ้โห
ไม่รู้ คุณดาวคุณจะไหม
มีแต่มันมักลีอยู่ไหมเนาะ พี่ พี่ นี่ของเนี่ย
เหมือนกับว่า
โอ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้ว จับปั๊บไปแล้วจับปั๊บ
อะไรใช่ป่ะ
ผู้ผู้หน้าทองยางผู้ เห็นว่าทองยางนะ นะ ทองยางนี่นะเสือนะมันไปหาดว่า
ไม่ไหวใช่ไหมนะ
ปลามือปะ มาจักมาหุ่งไทยโผปะ ลืมละแถวนี้เคยเฮ็ดเตาถ่านนะ บ่อนนั่นแหละแล้วก็มีเกาลูกไม้ โอ้เยอะนะเคยเฮ็ดเตาถ่าน เสื้อแถวนี้ตอนสมัยมีไม้หลายๆเนาะ นั่งดิ หอมมากเลย เกิดจะนั่งได้นะ นะ ยาวๆไปจุ่มไปจุ่มมันเกิดจะนั่งทั้งหมด
เวลาป่าตัวนั้นลำล่าง ไม่ไหมล่าง
เย็นข้างอลี
หิวน้อยก็
อันนี้ก็พอต่อไป
ให้
ต่อไปโซน
ต้องทุ่มเทเหอะ
หดผักอยู่โซน
เรื่องอะไรดิ
นางของเพลงของเฟิร์กสิคักเนาะ สองคำป่าป่าธรรมศาสตร์นะทุกคนนี้ปลาดุกกระดำคักเด้
ปลาธรรมชาติปลานะโห้ย
ปลาขาวปลาโห้ย
ปลา
ปลาขาวธรรมศาสตร์
ปลาเน่าปลาโห้ย
เห็นไหม รับตึกหน่อยเดียวนึงหน่อยนะสามสี่บาท
คือพ่อกินง่ายแล้วก็พ่อ
จำว่า
อืม
จำว่า
ลองลูกปลาดุกนะ จิตเอามือแล้วหน่อยนึง
แต่ปลา
มื้อนี้เรา มากินง่ายนะแม่อยู่หน้านะทุกคน มื้อนี้สิมีเมนูตำมะฮุ่งแล้วก็ปิ้งปลาแกงปลาเสื้อมาบบจังน้อยเราไปเอามาบบอยู่สวนอีแม่ แล้วปูไว้แล้วปูไว้มาบบแรงฝักยาวทุกคน
มาบอกแหลก ปู บอกเขาโลดปูอันปูกับปูเดือนสิบเอ็ดเป็นจะเป็นเดือนสิบเอ็ดมาบอกนะ
เป็นไว้
<laughs> ฮอต เราก็ไปนะแมวนะจุกขาแข้งเมนะ
ไข่มดส้มทุกคน
ที่ฮอดเราก็ ให้ล้อว่ะจะรู้มันว่ะ จะรู้แมว
ก้อยไข่มดส้มทำได้ไหมเนี่ย
ใส่มันก็แค่มันท่วมน่ะใส่หัวพักหน้าหัวพัก ถ้ากระก้นนานๆหนึ่ง
อืม เจ็บคอคอ
สิได้นี่แหละตาเป็นแม่ว่าสิต้มหอยก่อน
หอยตุยหอยธรรมชาติ
เออ หอยก็น้อยใหญ่แต่แท้ได้ขนาด <laughs> หอยหอย
หอยขม
มันตื้อแห่ได้พอลูกตื้อแห่บ้าน
แม่ไก่น้อยอีแม่
อืม พี่ลูกอะไร
มักอ้ายนะเลงไก่ตี้แม่เต็มเต็มโอกนึงแม่เออ
สิบหน่วยอะไรลามเป็นนะ
งามเด้ผักอีแม่นะ จากมือชิมานอนหน้าทุกคนมานอนหน้ามาหดผักเถอะอีแม่ หน้า อ่า อันนี้เครื่องมาแต่งมาแต่งให้ก็เป็นมากอ้าเราฝั่งกระฟูยลงนี่ น่า อันนี้น้ำมักป่ะเนี่ย อืม ฝั่งกระฟุยลงนี่น่ะสูบน้ำมันแต่น้ำสร้างปุ๊ ฮาซิมาเอามาโบกมาเสื้อแกงป่าทุกคน โอ้ยมันเป็นน่ะเป็นบริยาเลยแหละ น่ะมาน้อยก็มี มึงเด้ มามาโบกมาตา กามาโบกมาตาแขวงใส่สมบูรณ์มึงได้ทุกคน พี่ จนเพลงแอวหน้า มึงเด้มาโบกนะ เพลงแอวพี่ ไม่พี่ เอาเอามาติดฝากกระตาดนี่บ่ งามเด้เบิ่งบริสมคือหน้าคือนะน้อยๆนึง เอ้าหน้า ช่องอ่านผู้ หน้ามาโบกนะ เยอะเลยไปเฮ็ดก้าตัวมันอยู่สูงกะ ทุกคน มึงดู มาโบกนะ โคตรยาวเลย เห็นแล้วให้แอวเท่านี้ เอาพาอีตู้พร้อม มาเสื้อแกงป่างามเด้มีแต่อันงามๆแนวเราซื้อฝุ่นขี้แบได้สะ ซื้อฝุ่นขี้แบฝุ่นธรรมชาติ ผักกาดนี่กะ มางามๆมึงเนี่ย บ่ได้มีสารเคมีนะมีแต่ขี้แบ เอาผักโบมากินก็ สแแกงปลาได้ ตั้งงาม เอามาคิดโอ้ยมึงได้มาคิด มาคิดกันงาจนหัก พี่ลึกว่าเป็นดก อืม อุดมสมบูรณ์แฮง อืม ป้าคอนเมอร์บัดนี้ ได้พอแหละ
อืมอ่อนข้างลิ้นเนาะล่ะหอมหอมได้มาโบกนี่น่ะเจ้าน่ะมาโบกเหย้านะมันบ่เคยหอม กอดสาพิษร้อนๆแหละนี่นะ
งามเนาะเผื่อหน่อยเดียวนะ
อืมคือมันน่ะบ่จะมีมีแต่มะของหลายนั่นแหละเขาจะโหนะเฮ้ยเอาโลกเฟสอ่ะแล้วพื้นมามากับดอกมันก็เป็นตำหลังมานะเป็นก้อนพ่อพ่อ เอาเลยสาวฮิตอันเรานะ แกว่งมาทางเมืองใส่ภูทองดีกว่าเอ่ยว่า
มาให้บุเท่
ใส่ปูทองดีกว่าว่ะ
ยังบ่เห็น พบไปเลยเมื่อกี้นี้นะ
สีมัน
บกกับคู่เอาอยู่หน้ามันบ่มีเพิงเชอ
เออ
ฮะได้นี่เขาได้
ตีลุงไปกับลุงมานี่
หอมปิ้งปลาเลย หนังไหม้เมื่อบาด
ป่าอะไรไหมนะ
อืม มันบ่ไหม้แล้วพริกทาง
เบิ่งแน่ อืมสการอันนั้นน่ะ มันไม่สิได้นะ
ปลาขาวแล้วปลาชื่อ ปลาเครื่องก็คือปลาคือปลาโคต
อ่อนใช่บ่
ตั้งแต่ข้าวขั้นโลขั้นซื้อนะ
น้ำน้อยพ่น
มันเหมือนปุ่นเหมือนงูดแล้วแต่แต่อยู่เถงหลุมเลย
ไข่ห้างเออไข่นะมา ไข่ไล่ไข่ว่ามันนี่เห็นบ่
บอกให้มันเด็ด
<laughs> ตุ้งตึงอยู่ด้วย ยากกินไม่ได้
หน่อยเนี่ย
แล้วก็แล้วก็อยู่ต่อ ใกล้
พอเอามาอันนั้นมาดู หมูข่างเลยใส่ไปซื้อ เจอเห็นมาหม้อข่างเอ้ย
คู่กันแล้ว
เห็นอะไรอยู่
โคละ
สามารถแม่
เออ
อืม
ยำเสีย ตำหู เบิ่งแต่คกเฮ้ย
เอาหมาเฮาหมานำ
เออเด้อเด้อเด้อเบิ่งแม่ไป หน้าใบลาบ่งเอวอ่อนนะมา อีลาตักบอกแกงนี่นะเรื่องแม่ตัก
แม่ตักก็ได้
อย่ามาอีลาจะตัก กันแต่ขลุ่นเด้อก่อนมาชมกันแล้วเฮ้ยลาขลุ่น แม่ว่าเออตำมาดูวิ่งเจ็บน้อย มันเนาะ เอาตอนมาเจอรถล่ะ อากาศนี้บริไข่เบิกจะเธอกามนี้เจ้าว่าโน่เขาจะ ไม่มีงานเรียนไม่หัวงาน แซ่บ กินข้าวนะแม่อ่อนเนาะ
บอ
เอาเว้นเธอขนมเด้อ สิปิ้งไก่ลาเนาะ คนมาตื่นได้หน่อยนึงแล้วก็ ขีดแล้ว ขนมกันมาชมนะก้อน ตัก อืม
ย่างก็ย่างย่างข้าอยู่ย่าง
ได้มืออื่นนะ
เชื่อแต่โหโหพักเลยทุกคน
แม่มันจะกินน้ำ
พักมันไว้กินกับเอา
เออมากยาก เดี๋ยวลูกอะไรไปกินนะ
เชื่อแต่โหมัน แต่ก็เกิดเป็นโล
กินแล้วมันนับ
แอะมันกิน
ผู้เจ้ากินก้อน ที่เหลือกินข้าวนะเอ้ยเข้ามาแม่
หลายเมนูพี่ลึก
ครับตรงนี้เนาะ
หลายอยู่นะ
เออ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกัน
เอาไปอีปลาปิ้งนะลูกเออไอ
มีแล้วข่าวอีก
เอาก๊อกใส่ก้อน
ก็กินข้าวแซ่บ
มันจะแซ่บ
กินข้าวแซ่บ
เคยกินแนวนี้คู่มือ กอกบานหนึ่งแล้วกัน
บอกก๊อกนะคะ
กินข้าวแซ่บ เด้อเอาก่อนเด้อ
รู้ได้สองคน
เอาแล้วผม
ห้าคนแล้วนะ
อืม ชื่อใครมันนี่นะ
แม่น้องมูนมักกินเหล้าแล้วค่ะระวังเห็นคลิปเลยก็ถือตะเหล้า
อืม แซ่บเนาะแกงปลามาพี่ข้าวตีมันอาโพตีนี่ตีนึงไม่อ่ะตีมันเข้าอุ่นเข้าเย็น มาพี่เจ้าตีเหนียวตีไปดูนะ เนี่ยมันอืมอืมเด้อคุณเข้าง่ายเด้อลูกสาวลามาง่ายน้ำมื้อนี้
กินตัวนี้ก็ง่าย
ซัก
เปิด
ตัว
เลยนะ
ปิดหานมาง่ายนะแม่
นี้ก็กิน
กินข้าวอีกมาซักอย่าคุ้ม
เอ้า
ทั้งแค่คงมาหมา
อืม
ไหวแล้วล่ะ
มันทั้งได้ป่า
อันนี้
อืม
คักเรากินนั้น
เละหอยบ่ได้เอ็ดบ่
อยู่หาจะไปกินละ
เพชรนะจูบเอากินบ้าลูก
ลูกเขา มาไข่ ไข่งามเลย
เนื้อนี่แห้งง่ายขนาด หนักหอยนะ
อืมแล้วนั่นนะ
เต็มมือ
หลานผัดเยอะผัดเสื้อเพชรจูบเพิ่มแม่ในสาวกัน
หอยใหญ่
บ่สำบาย
จำไม่ได้ผมเลย มาตั้งที่โดนเยอะนะ
พักโบยแม่บริคันส้มบอก
มันไม่ได้มือคันมันมากราบนี่แหละ คันอยู่ปองกลางนี่นะ
ใหญ่เขาดิ
โอ้โหได้นะ คันอยู่ ได้กินกับปลาหอมนี่นะบ่ถือบอกเลยกินตำมะฮุงนะ
คือแต่แท็กซี่นะ
งาเพื่อจะกว่าเป็นหนัง
มาหนังบ่ลูกเนี่ยไปได้เอ้ยอ่ะ
แต่แท็ก
กินกับสมบูรณ์ พักกับพักธรรมชาติกับมี่พักปุ๊เอากับมี่
น้ำอีก
เรียกคำสั่ง
เอามันก็เก็บมาข้างนอก
อืมข้างนอก
อืม
ข้างนอกบางโมง
ข้างนอกข้างมงมามองกับมาโลกคือกัน
นอกมาเลย คือ
มาโลกเออตื่น มันมดแล้วละเท้า มดแล้วบันนี้นะ มดแล้วลูก
ตักกินดูก็ได้เลย
ล้างกันบ้าง
โลกเป็นคนนั้น แซ่บไปได้นี่ก็ให้มันมีคือ
แซ่บท่านผู้ชมนะคะ แซ่บ